อยู่ที่ไหน ไปยังไง เป็นคำถามที่เจอบ่อยมาก เราก็เลยทำช่องนี้ขึ้นมา สวัสดีค่ะ I Me My Mine เที่ยวง่ายๆ สไตล์เราเอง วันนี้จะพาไปเที่ยวที่ตลาดเซฟวันโก เรานั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียว มาลงที่สถานีคปอทางออก4มองจากบนสถานีก็เห็นตลาดเลย เดินมานิดเดียวก็พบกับตลาดของกินที่หลากหลายมากๆ เขาบอกว่าร้านค้าจะไม่มีล็อกประจำ ร้านจะเปลี่ยนที่ตั้งร้านทุกวัน ข้อดีก็คือลูกค้าอย่างเราจะได้เดินหา แล้วจะได้เจอกับร้านใหม่ๆ ร้านอื่นด้วย ที่นี่รวมร้านดังๆในออนไลน์ไว้เยอะมาก แต่ถึงจะไม่ใช่ร้านดังแต่ก็อร่อยทุกร้าน อาหารอร่อย ราคาถูก ตลาดสะอาดด้วย ตลาดเซฟวันโกเปิดทุกวันตั้งแต่ 4 โมงเย็น ถึงเที่ยงคืนเดินทางง่ายมีที่จอดรถ จะเดินทางด้วยวิธีไหนก็สะดวกสบาย ซื้อของที่อยากกินเรียบร้อยแล้ว ก็มาหาที่นั่งกินได้ตามใจชอบ ตลาดที่นี่ที่นั่งเยอะมาก ลมเย็นด้วย นั่งได้เพลินๆ กินเสร็จเก็บขยะไปทิ้งด้วยนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ